มีอีกไหม
แทมแทมแทม
มีตังค์ไหม
ค่าอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ห่วยบ่ซื้อบอกกล้วย บ่ให้มันดอก
วันนี้
มันเบื่อแล้ว
ครัวลุงต่ายพามา
มันขี้ดื้อ
มันเบื่อ
เที่ยวนะครับ
มันไม่กินเลยให้มันเยอะอยู่
เขาสามมุข นะครับ ไปดูลิงนะครับ
ขี้ดื้อเฉยๆดีกว่า
นี่กำลังขึ้นเขาสามมุขนะครับ
เดี๋ยวลิงจะออกมาเต็มเลย
ดูลิงดูลิงลูก ดูลิง ไปเร็ว
มาดูเพื่อนเร็ว
อ่อนแห้งอ่อนแห้ง
ลิงจักจัก
โอ้ยนอนดึกทีละตีสอง
โอ้ดูลิงดูลิง ลิงเยอะเลย
มาดูลิงกับ creator เร็ว
นู่น มาทำได้ทำคอนเทนต์ลิงอยู่เยอะมากนะครับ เขาสามมุกนี่ ไม่กลัวรถเลย จอดไม่ได้นะจอดมันขึ้นหลังคาเลยเห็นไหมไอ้รถกระบะมันชอบขึ้น เอาของใส่รถกระบะนี่ไม่มีเหลือ มันคนเบิด
ไข่กล้วย10 บาท10 บาท
ระวังลิงให้เขาระวังลิง
ระวังลิงลดความเร็วนะ <laughs> ไปขึ้นเขา เขาสามมุข อ่างศิลานะครับ ลุงต่ายพาเที่ยว ไป ทำไมคันนี้จอดเนาะ
ทางขึ้นทางลงคนละทาง
ใช่ใช่
โอ้
จอดมันก็สิไปจังซั่น
จอดปุ๊บ
อืม
มันก็สิไปจังซั่นล่ะ
มันดื้อดิไต้หานี่เห็นเหรอ
พวกนี้ก็อยากเล่นกับมัน
เห็นไหม ดื้อมาก
<laughs> จอดปุ๊บขึ้นรถปั๊บเลย
จอดไม่ได้ เดี๋ยวเราเป็นรอย
เขาสามมุขนะครับ
ไอ้แสน กับ
เนี่ยมาทางนี้แล้วทางนี้แล้วอ้วนแห้งอ้วนแห้งตัวนี้นี่นี่มาแล้ว
สาวชื่อมุก สาวชื่อมุกนะครับ ไปหาอ่านนะ
โอ้
เขาสามมุกเห็นไหมมีเขียนด้วยลิงชอบกินไข่นกคนวะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่กับรถไทย
เพิ่นก็จะขายเขาเนาะเพิ่นก็จะขาย
มันเบื่อไงมันกินแต่กล้วยอ่ะ
เนี่ย ตรงข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารนะเนี่ยเดี๋ยวเราลงไป
โดยเอียงนี่
ฝรั่ง
มันคือว่ามันกินฝรั่งวะ ฮะมันไม่ชอบกินฝรั่งเหรอ แต่ถ้าไม่มีกินมันก็ต้องกินอ่ะผลไม้อ่ะ
มันเลือกกินได้เด้
ไม่มันมีคนเอามาให้มันกินนั่นน่ะเอามาเนี่ยแตงโมยังกินเหลือเลยอ่ะ
ใช่ เขามาเทไว้
เออไม่ชอบเว้ย กล้วยก็ยังเหลือเห็นไหม
ต้องหาอย่างอื่นให้ท่านจะไทย โปรดระวังลิง
มันจะมีร้านอาหารนะครับตรงนี้
โอ้
เขามาทำร้านอาหารตรงนี้นะครับแล้วคุณรู้ไหมว่า
โอ้ร้านอาหารบนต้นไม้
เกิดอะไรขึ้นครับ
<laughs> ทำกรง
เจ๊งสิครับ ลิงมาทำลายหมดครับ
โอ้
โอ้ยบางทีเรามันแต่เนี่ย
นี่ ตรงนี้จุดชมวิวลองดูไหมครับ หรือมองดูก็เอา มองดูก็พอ เปิด เกาะสีมองไปจะเห็นเกาะสีชังเนาะมีร้านนะอ๋อร้านนี้ กำลังนิยมกันนะ
คาเฟ่มั้ง เขาสามมุกนะครับนี่พาเที่ยวชมลิง <laughs> เมื่อกี้กดไม่ทันลิง อยู่บน BM โอ้โห
ตรงนี้แหล่งท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวเป็นคาเฟ่ ฮิวเมเล่ ร้านนี้ ลงไปถ่ายไหม ชะโงกทั่วตัวนี้
ชะโงกตัว
กี่ขาลงเดี๋ยวมัน
กี่ขาลง มันยังร้อนอยู่
แถวเขาสามมุกนะครับเนี่ย
ร้านนี้ร้านดังฮิวเมเล่เป็นคาเฟ่
อย่างสวยเลย เบอร์กันดี้ดู มาทานพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวเด้อ
นี่ถ่ายคอนเทนต์พร้อมเป่าแคนไม่เคยเห็นคนเป่าแคนมั้ง
เป่าแคน
หรือว่าแฟนเขาวะเขาถึงถ่าย คอนเทนต์ให้แฟนเขามาเป่าแคนโชว์ว่า
เป่าแคนโอ้สวย
เดี๋ยวก็มารอบต่อๆไปตรงนี้อาจจะเสร็จ เราทำไม่รู้ร้านอาหารหรืออะไรวะ
น่าจะใช่
ทำยื่นไปได้ขนาดนี้ เยอะแยะเลยเขาจะมาจอดรถที่นี่ ผมไม่กล้ากิน
นี่
ผมยังไม่เคยมากินแถวนี้เพราะว่าอย่างนี้แหละ นี่หมากับทะลึ่งอีก
เปลือกกล้วย
ได้ถ่ายไว้ไหมล่ะลุงตาย หมามันไอ้นี่กัน ไม่เลือกที่เลยผมเป็นหมาจริงๆนะมึง
อะไรอ้วนจะจอดทำไม
ขับรถตีว่ะ
นี่เพียบเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่โอ้นี่ก็มากิน
มันไม่ได้กินเบิร์ดบางทีมันเหลือกินต่างหากมันกินจน
มันไม่กิน
มะม่วง
เบื่อแล้ว
มันไม่กิน
มะม่วงสุก
มันกินจนเบื่อเหรอ
โอ้ ดู
ดู
บนรถ
กล้ามาจอดรถแถวนี้เสย
เอ้ย
<laughs> นางจุ๋ยเลยนางจุ๋ยเลยเมื่อกี้ล่ะ
โอ้ตายตาย
เป็นจะสร้างแห้งเลย
เป็นรอยแมวควรแล้ว
เออ
เขาเรียกรอยแมวข่วนแต่ไม่ใช่แมวนะครับเป็นลิงข่วน
โอ้
นี่ สามมุก
เนี่ยต้องพาเขาเดินไปตรงนั้น เห็นไหมมันก็จะเห็นวิวเมืองเลย
มาดูชมวิวว้าว สวยมากครับ
ไม่ลืมอ่านดูเมื่อกี้หน่วยงานไหนจะมาทำ
ฮัลโหล เออ เอา เอาไปไว้หมองเก่านะ
ไม่กล้าจอดรถเพราะอะไร
โอ้โหเขาบอกเราว่าอยู่หมองหันเพื่อเราเข้าไป
เพราะกลัวลิงขึ้นรถ
นี่มีเลยนี่มาหา
เออไว้ในเด้อเพื่อฉุกเฉินเขาจะได้เข้าได้
นี่ยังมาโผล่มา โอ้สวยนะนี่คาเฟ่นะครับ
อ่า โอเคโอเค โอเค
สุดยอด คาเฟ่สวยๆครับ
ไม่ใช่มันไม่ได้ชื่อฮิมาเล่หรอวะ กูงง
โอ้ ดูเรือ บางแสน
ลดราคา10 บาทเอา10 ยูนิต
ที่นี่บางแสนนะครับ
ขายมันเบิด
บางแสนก็มีมินิบิ๊กซี <laughs> แต่มันย้อนแสงนะ เฮอริออต แหลมแท่น บางแสนแหลมแท่นโอ้
กินลาบบ่ล่ะ
<laughs> โอ้ย โอ้มีขยงของขายตลาดนัด
เฮ้ย มีตลาดนัดด้วย
<laughs>
เออน่าสนใจอันนี้น่าสนใจกว่า มาเดินตลาดนัดดีกว่า เออแบบ
บางแสน
ตลาดนัดใหญ่มากเลย
อืม
เพิ่งทำนะนี่เพิ่งทำเพราะไอ้นี่มันเพิ่งเสร็จ
ยาว อืมไม่เคยเห็น
เออมันเพิ่งเสร็จ เสร็จปุ๊บมันก็
ของวางยังไม่หมดแล้วนี่
แดดอยู่
ยังแดดอยู
แล้วก็มี
่
walking บางแสน walking street อ๋อ
อื ม
ทำ walking street ของบางแสนตรงนี้ เนี่ยแสนสุขเทศบาลแสนสุขเมืองแสนสุขนะไม่ใช่ตำบล หรือยังตำบลอยู่วะ ทำไมไม่เอา ธงชาติเขมรลงแล้วเว้ยเฮ้ย ธงชาติเขมรไม่มีเว้ย
จริงเหรอ
ตัดออกจากอาเซียนแล้วเว้ย เออเว้ยดีเว้ย จริงจริงจริง เลิกคบ
เลิกเลย
เอออย่าเอามันเลยเราเป็นคนเชียร์ให้พวกมัน มาอยู่ในอาเซียนมันก็ แบงกัดเรา
เขมรมันแข่งกันนั่นอยู่แล้ว คบบ่ได้คบยาก
เหี้ยจริงบอกเลย
บางแสนนะครับ
อันนี้
ยังเป็นเอกลักษณ์ของบางแสนอยู่
อันนี้ขยายมาเนี่ย
อืม
อันนี้คือขยายมา คนมันเยอะ มันยังไม่เริ่มต้นหาดนะแต่เขาขยายออกมา คนก็อยากนั่งแค่ริมเล ตรงนี้ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากเหยียบทราย
ตอนนั้นมานั่งพักโรงแรมแถวนี้แหละ โรงแรมอะไรวะ ลืมใส่ท่องไว้แล้วเขามาเอา
มีคนวาดรูปลิงโรงแรมมังคีเปล่าเนี่ย เขาสะกดมังคีเป็นนะ แล้วเขากลับมา MONKEY เขาว่า บอกเปียก สะกดมังคีได้ เนี่ยเรา
บางแสน
เริ่มเขียดหาดนี่หาด
เออนี่พักอยู่นี่นี่มากินข้าวอยู่นี่ซ้ายมือนี่
ชายหาดเริ่มต้นตรงนี้
นี่มาซื้อน้ำแข็งร้านนี้นี่
โอ้ คนเรียนลายอยู่ตัวละเรียนเมื่อละปะนุย
ไม่ค่ะ
เขาเรียนน้ำได้อยู่เลยนี่ ทะเลใกล้
เปียกเป็นแห่งหาอัน
ใกล้กรุงเทพที่
หมวกใช่เล่นน้ำเพิ่น นี่มาซื้อน้ำแข็งร้านนี้นี่จำได้ ออกจากโรงแรม S2
นี่ครับ
โอ้ยคนเยอะมากนะครับ
พามาวนบางแสนนะครับ
ช่วงหยุดยาว
นี่น้ำใส
ช่วงนี้น้ำใสนะถือว่าใสขึ้นนะนี่
ไม่จะในรถข้างในจะออกได้
ฮะ สูบเอาดี สูบพวกนี้ออกแล้วก็ดันเนี่ย พวกนี้เขาบอกให้ใส่เกียร์
มาเที่ยวบางแสนนะครับ ดูหู
ทะเลใกล้กรุงเทพที่สุดที่เล่นน้ำได้นะครับ ทะเลบางปูเล่นไม่ได้นะครับ
<laughs> มันไม่มีหาดเนาะบางปู ใช่ไหม
พวกมีหาดกับน้ำดำ
น้ำดำ
น้ำไหลออกมาจาก ปล่อย ไหลมาปอกปอก
อืมสมมติตะวันมาบ้านแสนไปบ้านแสน
ทำไม
ไป ไปบ่อย
ก็ไปบ่อยแล้วเขามาอยู่นี่ปีหนึ่ง เขามาเป็นเด็กบางแสนปีหนึ่ง เรียนบุรพมบูอย่างดีไม่ชอบ
อยากอยู่ในกรุงเทพ
ตะวันเนี่ยต้องให้ไปเรียน ทำอาหาร คนชอบทำอาหาร เนี่ยไปเรียนบริหารธุรกิจมันก็เลยไปขายแอมเวย์
อืม มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วย ดู
คนหลายแห่ง
คนหลายแห่ง
พี่ว่ามันหยุดยาวไง
ใช่
ทะเลที่ไกลที่สุดแล้วก็ประหยัด ที่สุดสำหรับคน
การเดินทางมันก็ไม่นาน
ไทยบ้าน
นี่ไงเขา
แล้วนี่เขาสุกรถด้วย วันนี้สิออก อ๋อคนไทยบ้านมานั่งตรงนี้
โอเคนะครับบางแสนรถติด นี่ ถือว่าบางแสนตัวนี้เนี่ยก็คือ สัญลักษณ์วงเวียนนะครับวงเวียน ของบางแสนนะครับถ้าเห็นวงเวียนนี้ก็ ถือว่ามาถึงบางแสนแล้วครับว่า วงเวียนนะครับ
ลองตะแคงดู
ตะแคงดูตัวหนังสือป่ะ ทางเข้า สิถอยบ่ ถอยเข้า แหลมแท่นเขาสามมุขอ่างศิลา ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
โอ้ วนกลับไปเลยบอกอ้วน
วนไปก็ติด
ตรงนี้มันติดมองนะ